<coughs> ได้เวลาเตรียมตัว หลุย เซ็ตข่าวเซ็ตของแล้วหลุยกันเลย
ไม่รู้โอ้ยไม่นะ
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
รถส่งของระเบิด
น่าเสียดายน่าเสียดาย
<laughs> ห้าร้อยบาท โอ้ยเพื่อนเราโคตรเยอะ
โอ้ยนี่แหละมันมันมันบอกให้
ตามกลางเมือง
ลุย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  นี่มีป้าในนี้มีป้า ไม่มีนะ
อยู่รถพี่ใหญ่มาแล้ว อุ้ยกูโดนอะไรวะกูโดนระเบิดไอ้เหี้ย
รอก่อนไอ้เหี้ย
ปัน ผู้พัน กูโดนระเบิด
รอก่อนดีกูก็จะตายเนี่ย
ผู้พัน ไอ้เหี้ย ไอ้มวยจัดเลยไอ้เหี้ย หลังมันคืออะไรวะน่ะทำไมมันมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะข้างหลังน่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วกูโดนอะไรยิงวะแล้วมันมาจากไหนกันวะ
ครับ ผมเลยไป
โอ้
ปล่อยไปจอยฮะ
ไอ้เหี้ยแล้วมันพากันมาจากไหนเต็มเลยวะ
ไม่น่า
I'm trying to get to that other explosive.
มันโคตรไม่โคตรจริงจังไอ้เหี้ยมันจริงจังจัดเลย
ไอ้เหี้ยมันกดวอลได้ไอ้เหี้ย
กดวอลไงวะวอลตรงไหนอะ
ไม่รู้ว่ะ
อันไหนคือวอลวะไอ้เหี้ย
อาจจะต้องซื้อเปล่า
Never mind, I can just run.
โอ้ เฮ้ยอะไรอะ ไอ้นะซื้อซื้อว่าไงนะซื้อ
บอกไปว่า มันมันมันตายไปแล้วไอ้เหี้ยแบบ
อืม
กำลังจะบอลแล้วตายไปเลยว่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ยนายพลกูตายไอ้สัตว์
แบบแบบกำลังจะบอกขอความช่วยเหลือไอ้เหี้ยตายไปแล้ว
<laughs>
เธอก็วิ่งหนีมาเหมือนกัน
เฮ้ย
โอ้ยเสียงเด็กไอ้เหี้ย เด็กเอามือ เสียงได้วอลป่ะเอาวอลมาจากไหนวะไอ้สัส
มิงดูช กูได้ตังค์เต็มเลยจ่ายเฮียบอท
มันได้ตังค์เต็มเหมือนกัน
บอทแม่งมากองอยู่ที่เดียวกันไอ้เฮียได้เงินเต็มเลยเนี่ย
เออ โอ้ย
อุ๊ยกูน็อกจ่ากูน็อก ไอ้เฮียบอทมันนอนกูคิดว่ามันตายไอ้สัตว์ ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ช่วยไง
ยาเอายามาเออลากมา
ลากก่อน พลทหารเกมฟรีด กดสเปคบาร์ค้างไว้ห้ามเลือด
โอ้ เออ เออ โอ้เจ็บหลายโอ
เป็นไง้
พยาบาลกดแถบพยาบาลใส่กูเล็งตัวกูเออสวย
เย้ศัตรูมันเยอะมากเลยน้อง
Is naval A A down?
เอเอดาว
No.
<laughs> No <laughs> เอเอ down no
เฮ้ยบูกูแตกบูกูแตกกูช่วยมูก่อน
นี่นี่
ผู้พันไอ้เหี้ยตะโขบกูใช้ไม่ได้
นี่เลย เออไม่เป็นไรนี่เราต้องมาเคลียร์ในนี้ก่อน
ใช้ปืนพกแล้วกันไอ้สัตว์ สามารถได้มั้ง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง ชั้นในตายหนึ่ง
ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่งด้านในอีกหนึ่งด้านในอีกหนึ่งตายหนึ่ง ฮิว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 ไอ้เหี้ยนี่ใคร
โอเคทางโอเคทาง
ตาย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  ไอ้เหี้ยนี่ใครใช่พวกกูไหมเนี่ย มันมันให้เราไปไหนเนี่ย
หายไปมั้ง
หรือว่าตึกนี้เราเคลียร์กันเสร็จแล้ว
น่าจะ
กูขอเช็คก่อน กูขอ recheck แป๊บนึง
กำลังตาม นี่เจสโคกูใช้ไม่ได้ทำไงดีอ่ะมันมันใช้ถุงยางอ๋อ
เฮ้ยมันยังไม่หมดเอ้ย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 กระสุนไม่ได้เติม
ตายตายตาย ตาย
Anybody needs a pickup uh,
สวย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 
at naval in a bit.
เออถ้าชีวิตจริงกูมึงไปลบอย่างนี้นี่ทำไงเนี่ยไอ้เหี้ย
กันเราอะไอ้เหี้ย ไม่ต้องฟังหรอกผู้พันฟังเสียงหัวใจตัวเอง แล้วพุ่งรถชนไปเลยไอ้เหี้ย
เออ ไอ้เว้ยกูจะเป็นเนี่ยเป็น
แล้วก็ตายเลย
จะเป็นแบบทอมครูซเป็นแบบ แจ็คเลเชอร์ผู้พันอ่ะ I'm coming I'm coming
ไปเลยไปเลยไปเลย ลงแล้วไอ้สัตว์ ไปกูตายได้แท้ละ
โอ้
ไงกว่าแล้ว ทหาร กูมาช่วยแล้ว
Help me Help me I need help สวย หลบก่อนหลบก่อนหลบหลังรถดิ หมอบก่อนกู
เข้าไปชิดเข้าไปชิดทหารเข้าไปชิด
ตัดพวกเดียวกันน้อง ไอ้มันชอบเออไอ้เหี้ยโอ้มันเอออะไรของมันวะ
มันยิงโดนแล้วนะแต่มันยังไม่หยุดยิงไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ยสองสามนัดกูก็ตายห่ามั้งเนี่ยไอ้เหี้ยเออมึงไม่รู้กันเลยชีวิตจริงนี่ยิงพวกเดียวกันตายเนี่ยไอ้พวกนี้เป็นทหารไม่ได้นะ
ไอ้ ถ้าเราลองไปโนสงครามแบบสงครามโลกจริงๆอ่ะแล้วมึงคิดว่าเราจะยิงกันตายไหมวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยถ้าถ้า
แบบ บอมันอยู่
ถ้าไม่ได้มาจากหน่วยเดียวกันกันมีสิทธิ์อยู่ไอ้สัตว์ย้ำหน้ากันไม่ได้ไอ้เหี้ยยิงกันตายไอ้สัตว์
เออ โหมันไปยิงเกินสองกิโลเลยเหรอวะ
ไป อยู่ลึกมันอยู่ส่วนลึกมันอยู่ส่วนลึก มึงติดเสาน้อง
ไอ้โจโน่อยู่ข้างหน้า
เอาน้อง ลงไปด้านหน้าเว้ย โอ้
ลงได้แล้วเพื่อน
ย
Not all of it though.
ตามมาตามมาตามมากูพร้อมแล้ว
Coming A down A.
แต่ภารกิจระเบิดพื้นที่มันก็อันนี้อยู่แล้วเนี่ยเหลือแค่ที่เดียวเองไอ้เหี้ยยึดให้ได้
เออเหลือมันเหลืออยู่ที่เดียวเองเว้ยให้กูเข้าไปกูโดนระเบิดอ่ะกูเอารถขี่เข้าไปอ่ะ
มึงก็อย่าไปเข้าอย่างนั้นดิ <laughs> นั่นไงเควส เหลือแค่อันเดียวละ
I'm on I'm on the rooftop, third floor.
วันดาววันดาว ไอ้ดาว
Lando, when you get a chance, come
โอ้ยเยอะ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 ไอ้สัตว์ เกิดจากไหนกัน
res me if you can, please.
เนี่ยโอ้โห
โดนเหรอจ่า
โดนให้ข้างหลังเต็มเลยน้อง
มึง
Yo, I'm down. Can anyone help me, please?
อดทนไว้กูกำลังวิ่งไป
กูกูห้ามเลือดตัวเองไม่อยู่ช่วยกูด้วยโคตรเยอะเลย
เออ
<laughs>
I'm down.
I'm down
เห็นแล้วเสียงแม่งเป็นไรวะนั่นไหนเหี้ย
I'm back.
บอกทางกู ดิเหี้ย
My bad, bro. I'm trying to like do the like to look at you guys and try to correct it, and then I'm like doing the opposite controls and going away.
เดี๋ยวกู บอก
I'm coming back.
Okay. I don't even think you can land here. There's a helicopter right here. You might clip in. You left.
ไปทางไหนอะ
กูทำก็ไกลอยู่นะไอ้เหี้ย
You left.
<laughs> ใครจะตายไอ้เหี้ย
ก็ไป
We're good. We're good.
Wake up wake up อ่ะ โอ้ยเอ้ย
โอ้ยผิดได้อยู่
เอ้ย
ได้อยู่ทางนี้ได้อยู่
ตกไปแล้วไอ้เหี้ย ไม่ระเบิดนะไม่ชนนะ ไปไหนต่อเนี่ย
ตรงไปเลยตรงไปเลย
เย้โอ้โหโคตร feel หนังเลยเหี้ย feel สงครามจัดอะไอ้เหี้ยชนะรบสำเร็จอะ
เออ แต่ภารกิจสำเร็จแล้วกลับหาครอบครัว
เออภารกิจสำเร็จอะไอ้เหี้ยรับเหรียญจากผู้พันน่ะ นี่คือเรารบสำเร็จหรือแม่งภารกิจสุดท้ายวะเนี่ย คนอื่นเขาเตรียมปืนเตรียมอะไรรอเลยวะจ่าว่าเราต้องลงอ่ะ ไป let's go ลุยเฮียลุย บุกเข้าไปบุกเข้าไป
ยิงไข่
กูไม่รู้ <laughs> ยิงอะไรอ่ะ
ป่าระเบิดแม่งไอ้สัตว์อืมอืม อืมอืม
เหี้ยมันพากันยิงอะไรอะไอ้เหี้ย
เอ้ากูตาย
แล้วใครเปิดอ่ะอุ้ยอุ้ยนี่ไงเปิดแล้ว
Go, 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 get the striker going here.
ไป ลุย
อืมกูรอหลังรถถังแล้วกัน
เออเรารอพวกแม่งเข้าไปว่ะว่ะเราไม่ไหวว่ะ ไปเนี่ยจาเนี่ยเราวิ่งไปเลยเนี่ยวิ่งแทรกไปเลยเนี่ยโอ้ยติดติดติดตามตูดแล้วถังไป
เออ ตามตูดรถถังไปไอ้เหี้ย
โอ้ยกูติดโอ้ยกูอยากอยู่แนวหน้า <laughs> ลุยลุยลุย
I'm dead.
แอมเดด ไหนอะไรวะใครอยู่ไหนวะ
มันยิงอะไรกันวะ อ๋อมันมีคนเว้ยมันมีคนดักอยู่
โอ้ยนี่ไงเปิดแล้วประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว โอ้ยรถถังเบียดกูโอ้ยโอ้ย
มันยิงอะไรกันวะกู มองไม่เห็นเหี้ยเลยเลย
Yeah open the door ไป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 ลุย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 ไอสัตว์ลุย เหี้ยอะไรไม่รู้โอ้ด้านบน ตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
โอ้ยรถถังเด่นรถถังรถถังกูสิงอยู่ในรถถังไอ้เหี้ยโอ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 ้ย
Switch the striker, switch the striker, switch the striker.
ตายตาย ตายตายตาย
Switch him, switch him.
โอ้โหโคตรฟิวสงครามอ่ะไอ้เหี้ย
Back striker got to go in the back.
โอ้โหดูดิ โอ้ยมาแล้วมาแล้วไปไปไปลุยเข้าไปลุยเข้าไป
โอ้ยเยอะเยอะไอ้สัตว์เยอะ
ตายบอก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 ใครตายบอก เฮลเฮลใครเฮลใครเฮล อุ้ยอุ้ย เขา
Move up, move up! Don't, don't stop! You gotta move, you gotta push up!
move up move up ไอ้เหี้ย move up ไม่ ได
The striker's down!
้
Striker's down!
อืม
move up ไม่ได้เออคานคานคานมาคานมากด X คานมาไอ้สัส กด X คานเข้ามา
Striker blew up! Striker blew up!
Oh my P.
โอ้ โอ้ย
Get him up, get him up, get him up! Alright, boys, we gotta, we gotta push this, we gotta push this thing.
Truck, truck! Push him, push him, push striker over, push the striker over.
Check your corner, check your
ใช้ไปหมดแล้วไง ไอ้เหี้ยกูโดนเยอะจัด
<laughs>
น้องกูตาย
Is it new that they drop gas?
เห็นไหมจ้าเอ้ามึงทำไมมึงไปอยู่ตรงนั้นวะ
อะไรอ่ะ
ให้มันยิงกูไว้เหี้ย
เพื่อนมึงก็น่ะ เพื่อนไอ้เหี้ย <laughs>
<laughs> เฮ้ย
เอา
เอา
Come here, come
เอาเพื่อนเอา
here.
เอา
เอาเรียบร้อยมึนไอ้เหี้ยมึนมึน
เอา
มึนรีบออกเกือบรอดไปแล้วอ้าวไอ้เหี้ยนี่ก็อะไรเนี่ย
Yo, I glitched under.
<laughs> เอากูไม่ทันเอา โอ้โห
ไม่ใช่มึงไม่ดันมึงเดินออกมาทำไม
No, bruh.
อุ๊ยนี่ไง
เฮ้ยมาแล้ว
แล้วมึงมาได้ปะมึงวาร์ปมาได้ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่กูตายแล้วไง
I'm gonna Drake again.
No, no, no. Gotta go, I'm gonna run across.
Yes.
เป็นพูดอัลลอฮ์บอกว่าเฮีย
I'm scared.
Me too.
โอ้โหเราเหลือกัน แค่นี้เองเหรอ
Put it in.
เออ เออ บุกเข้าไปบุกเข้าไป
โอ้ย
โอ้ยยังแหลกอะไอสัตว์ ยิงมั่วเลยกูไอ้เหี้ย
ใครร้องอะไรวะ
ใครเป็นไรอ่ะ
Oh, I'm down, I'm down, someone get me out!
โอ
อุ้ยเป็นเป็นดาวเป็นดาว
้ โอ้ ไม่มียา
Let's go!
Oh god, it didn't work.
ไม่มียาขอโทษแหมน
กูเป้ามึงโคตรกระจอกมากเลย
Charge in, he's gonna charge in!
ยิงอะไรกันอ่ะ
นี่คือพวกกูยึดได้ใช่ไหมเนี่ย
จบแล้วเหรอ อันนี้คือประเพณีของพวกมึงแล้วว่ามันมีอะไรวะ
Oh, key, key, oh yeah, key. Key, key, key.
อ่ะคีคีคี
เอาเอาบนคีย์แล้วก็รีบหาคีย์กันคือเฮียอะไรเนี่ย
กูเก็บมาแล้วอ่ะคีอ่ะอยู่กับกูเนี่ย
อืมไม่ต้องบอกมันนี่
Is it in?
No, there's one thing you need to press.
ไม่รู้ว่าเหมือนกูเก็บอะไรมาไม่รู้ว่ากับพื้นไหนไอ้เหี้ย
Oh no. Search everyone, every everything, everything. Oh no. <laughs> No victory, no victory, hold up.
มันงงแล้วโยแม่งงงแล้วสัตว์
Uh, Where is it? Where is it?
ไม่ต้องบอกมันไม่ต้องบอกมันไอ้เหี้ย
คีย์มันอยู่กับกูเนี่ยไอ้เหี้ย
Is it back?
เหมือนกูเก็บอะไรมาสักอย่างอะอยู่กับพื้นอะตอนเดินมา
No. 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 Oh no. Check the room, check the room.
เช็คเดอะรูมเช็คเดอะ
I, I got it.
<laughs>
รูม
You got it? Yeah, victory!
เอ้าอยู่ไหนอะกูได้เงินสามพันจ้า
เอาไม่ได้เลยเหรอ โอ้ยเฮียอะไรวะ
กูได้เงินสามพันไอ้เหี้ยอีจีบอยโอ้
ตายก่อนไอ้เฮีย โอ้
อุ้ยกูมีเงินห้าพันกว่าไอ้สัตว์อุ้ยหวานเจี๊ยบ